สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาเก็บตกการแข่งขันนัดสุดท้ายของสาวไทยที่ผ่านมานะครับ โดยตุรเคียก็สามารถชนะเราไปได้ หลังจากจบเกมก็มีการสัมภาษณ์ กุยเดติโค้ชของตุรเคียด้วยนะครับ ซึ่งก็ได้บอกว่าเซตแรกเราแพ้ เพราะมีความกดดันกองเชียร์ที่เข้ามาดูกันเยอะมากนะครับ แต่ก็สามารถกลับมาได้ในเซตต่อไป ในขณะที่ไทย พวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่ง แล้วก็มีเอด้านะครับ ซึ่งเป็นกัปตันทีมก็บอกว่าคู่ต่อสู้ทีมไทยเก่งมาก ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะสามารถเอาชนะได้ นี่ก็เป็นการกล่าวถึงทีมไทยของคู่แข่งนะครับ ทั้งโค้ชกุยเดตติ แล้วก็กัปตันทีมของตุรเคีย เขาก็ให้เกียรติเราอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเขาก็ได้ชื่นชมถึงความแข็งแกร่งของสาวไทยรุ่นใหม่ แล้วเรากับตุรเคียก็จะพบกันอีกครั้งในชิงแชมป์โลกเดือนกันยายนนี้ครับ